สวัสดีครับผมกับวันนี้ครับผมเนาะวันที่ 9ครับผม จะพามาตามของพ่อครับผมเนาะหรือว่าของเซียนไชยาอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ
มาเนี่ย
นั่นล่ะ
รู้ละ รู้ละ
มีเก้า กินเขาก็ยังล่ะ
ปนครับปน
ปน
เดี๋ยวโทษคนไม่ได้กินปน
เขากับปนครับผม
สิพาไปซีก
กินข้าวกับปนปลาปนปลายังล่ะ
เบิ่ง เลขข้างหน้ามันจะก็หลักร้อยน่ะ
เขาเด้อกำลังยำยำยำ
เปิดด้วย
ปวด
เจ๊แดงกินเขาแล้วเห็นเส้นใช้ยากซื้อลอตเตอรี่
โอ้ยสภาพ มันว่าไทยจะกินสิ
มึงรัก มึงรัก
ปน
ไทยจะเข้าจังสิ
ร้อย
ปลายังล่ะ
มันมีตัวดับอยู่
ว่าสิบ่ทายดอก
นี่ครับผม
บ่ได้เปิดมึงบ่ได้
นั่งกินข้าวอยู่ เพิ่นก็มาซื้อลอตเตอรี่ไง
นี่ครับ มาถามพ่อผมเนาะเพราะว่าคนถามหาลายมาครับผม
ซื้อสองเก่าเดือนเก่าซื้อสองลูก ก็เฮงซื้อ
ของพ่อก็ถือว่าถือดีครับผมเด้อเลขพ่อครับผมเนาะ
หาหนึ่งซื้อไว้ซื้อ เป็นว่า
เลขดับกระดับอยู่ครับผมเพราะว่าคนถามหา
เอาไว้ซื้อ
แต่ว่าเลขดับเลขยังตลอดก่อน
ลายมาครับผมเลขดับของเซียนไชยาครับผม เนี่ยพ่อซื้อตัวพ่อ
นี่คือหาหนึ่งมันบ่นั่นดอกซื้อบ่ได้บ่มั่นใจเด้อ
หาหนึ่ง เอาคือผมใจคือสื่อเสียเงินถิ่มไปซื้อที่ไหนบ่
เอา
บ่เอาหลาย
มั่นใจ
ไปลองเบิ่งมาให้มันอื่น
เอาหลายรางวัล ลอตเตอรี่เอาหลายรางวัล
โอ
เอาหลายรางวัล
้ หาหนึ่ง
เอาหลายรางวัล
ตัวใดสิบอก FC มันใจยัง
เพิ่นถามหลายไหมพ่อ
ถามหลายก็บ่บอก
เลขดับไหม
บ่ทันได้บอก
เอาเรียกดับก่อนมาบ่ได้บ่
ดับก็บ่ได้
จับคู่เลย
นั่นล่ะดับคู่ก็มีแต่บ่ทันได้ให้มั่นใจก่อน
จับคู่ให้เจ้าโตป่ะนี่
มันหลายคู่อยู่ระดับแต่
บ่มั่นใจจะถามเพิ่นบอก
บ่มั่นใจบ่ให้เพราะไม่เขาเจ้าเสียเงิน
บ่มั่นใจบ่ให้
บ่ต้องให้เสียเงินเพราะว่าเฮ็ดก็เฮ็ดซื้อเนาะบ่แม่นเฮ็ดสิมาเฮ็ดปล่อยเด้อ
อืม
คัน FC ถือก็ถือคือกัน
อืม
เว้าซะตรงๆโลดบอก
เรื่องวันนี้ว่าดีเว้ย พัฒนาขึ้นตะกี้นิ้วสันไห่ห้องประสันบอก
<laughs> ผมจะกล่าวครับผม
เออ เล่นตัว
คันนั้น เฮาคันถือก็คือถือนำกันเบิดหั่นน่ะ
โอ้ยเขาบ่ไปกินตัวนี้
ไอ้
เจ้า
บ่แม่นว่าสิบอกไปลอยๆดิบ่เอา
ลอตเตอรี่มาขายครับผมเนาะ
ยอมไหมก็ได้
คันบ่เป็นท่าก็สิบ่บอกเลย
เจ้ากินเขาบ่เป็นกิบกูเนาะ
มึงว่า
บ่ให้เสียเงิน
รวยหน้ารวยหลังบ่เป็นกิบเด้
เจ้าน่ะกินดีฮะ
เจ้าหรอก
สิบ่ให้เสียเงินคัน
เขาทั้งดี
นี่ครับ
บ่บอกมันบ่นั่น
เที่ยงกันก็ได้กินข้าวกับเที่ยงกันครับผม
คุยกัน
นี่คือการคุย
เอาคุยทั้งสิล่ะ
เห็นจักคู่เนี่ยพอเห็นคู่สองคู่เนี่ยมันนี่
บ
เพิ่นซื้อแล้วเด้น่ะ
่
ซื้อหาหนึ่งนะ
ก็มีหานี่ล่ะแล้วคันมันสิคันสิเว้ากันแบบนั้น มี51 61 71
หาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามคู่บนหรือล่างพอ
มาหนึ่งบ่
ตัวนี้ก็คือว่าลางเลยนี่บ่สิขึ้นบนจังว่าเลือก
ล่าง หาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
การใช้ยาปล่อยแล้วเนาะครับ
อ๋อ
แต่บ่กล้าฟันธงเท่าใด
เพิ่นปล่อย
มันนี่ไปนี่เพิ่นบอกให้ฟังกับบอย
51 61 71 ครับผมเนาะ
บ่กล้าฟังมันบ่ได้
สำหรับคนที่รอเลขดับรอก่อนนะครับผมเด้อดับแม่นครับผมเนาะดับยูดีครับผม
ลอตเตอรี่ไว้ลอตเตอรี่ไปก่อน เอาท่านผู้ชมของเจแดง29เดือนสกาวสิขอตัวลาไปก่อนของ
ไปโลด
นะครับผม
ไปดังก็มู
เจแดง 6226 นะฮะโอ้ย
บ่มั่นใจบ่บอกดอกบอกเขาเจ้ารอด
ของเดือนสกาว 2662
ผมมันใจคือสื่อเนี่ยนะ51
ของเจแดง 2992
ซื้อนี่มันเป็นเลขล่างเข้าใจบ่
เลขล่าง
คันมันสิมามันสิมา61 71
51
51เลขล่างหั่นน่ะมันสิมาให้บ่
อ๋อ 51 61 71
อันนี้มันอันนี้มันบ่คันบ่ตามหลังมันบ่นนี่นี่ซื้อนี่น่ะ
มันสิมาให้บ่
51 61 71ครับผมเนาะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ
นี่ครับ
ล่าดู
สวัสดีค่ะ
เขาลำข้างเสียง
ได้แล้วได้อีกเรื่อง
โอ้ยยังไงดีลำขั้นเขาใช้ไล่อยู่
คุณเนี่ย มันบอกว่า บอกกับบ่มวน
เนาะ
ปวดน้ำผักวงมันเพราะว่า
เออ
ไม่ใช่จะสั่งประเด็นหอยเด้
ห่วงให้พระ
บอกซะเลย
ซื้อตัวใดเดือนสกาวเนี่ยลอตเตอรี่ไผคือหลายจังน่ะ
29 เอ้ย26
ฮะ
เห็นแค่ถึงตัว
กลับพร้อมพุ่นเดียวเดี๋ยวนี้
2992บ่
ของเจ๊แดง
ของแม่นี่ล่ะ
2992จิแม่ เอามันใส่
เพื่อกลับน้ำบ่
เอามันใส่ 2992
มากลับตัวไว้เพิ่นติดบ่ไหม
แตกมากนี่ล่ะ
เรียกมัก
ของเก่าเอ้ย
2992 ครับผมเนาะ
แต่บนล่างยังบ่ถือ2992นี่
หลายอยู่ โอ้ย มันเว้านั่นน่ะ
นั่นก็บอกสู่ฟังปฏิว่าจังซั่นดับใจบ่ได้ปากก็ซื้อเลขดับมัน
มันเฉียดเด้อ
เห็นบ่
ทั้งล่างทั้งบนบ่
39 37แต่พอคือบ่
ตัวนี้เราก็โตไปแนมแม่
37 39คือบ่
สามมันนี่มันสิมันสิมาอยู่ที่สาม
เอาเพื่อนซะ
เห็นบ่
สามสิมาอยู่
3จะมาอยู่ครับผมเพราะว่าผมซื้อ37 39นะครับเนาะลอตเตอรี่เมื่อวานนะครับผม ไปถามพอเบิ่งคือบ่
เจ้าบ่อยากบอกเราซื้อสิมา29ก็2แต่ล่างยังบ่ถือบนยังบ่ถือ
บ่
เจ้าก็ว่าไป
ทาก็แล้วถือว่าทั้งทาแป้งอยู่
ไปบ่บอกซื่อ
<laughs>
ไทยเลยเหรอ
เก็บแม่กิน
เฮ้ยป้าซื้อตัวป้า
เนาะ
ซื้อตัวใด
เมื่อวานไปเขาเจ้าเขียนให้เมื่อวานนี่
เขาเจ้าความมั่นใจเจ้าก็เพิ่นสิบอก
861
ฮะยัง861
แบบนี้
คนที่แล้วถือบ่คนที่แล้วนี่บ่ถือ
ถึง3,000
ถือ 3,000
ถูกทุกงวดแล้วถูกทุกงวด
ถึงงวด
แม่นบ่
ถูกทุกงวดบ่มีเว้น
ถือเงินละ 2-3 พัน
ถึงสงวด3,000 5,000 3,000 5,000นี่ละ
61 มันสิเป็นล่าง 61 51 71
งวดจังๆแล้วก็ได้หมื่นอยู่หมื่นกว่า
โอ้
อาจารย์
ในมือตัว
61 51 71คันเป็นมันสิเป็นล่าง
บ่
แต่ว่าบ่ได้มั่นใจ
51 61 71
ความมั่นใจคือว่า
เพิ่นบ่มั่นใจเด้อคันมั่นใจรออีก
คันมันมามันสิเป็นล่าง
มื้อใดนี่เลขกัน เอาเลขกันนั่นก่อน
เอียง
เอาเลขดับก่อนเอาค่อยว่า
เอาแค่ว่าอะไร
<laughs> ยังบ่ได้เนาะ
ค่อยสิได้ซื้อ
เอาบ่
อย่าไปบ่จำเป็น
นี่ครับเนี่ย
เอาสิบ่ได้เบิดเงินหลาย
บ่เบิดหลายก็สร้างเลข
เมื่อวานพี่น้อง
จะเฝ้า
เอา
จะเฝ้าซื้อตัวเนาะ
เลขร้อยตัวข้อสิกันลงไปได้สิดับตัวเฮ็ดตัวใดดับขาดดับหยังบ่ขาด
เอานอนเฮ็ดเบิดมือเป็น 10บ่ทันแล้ว
ว้าย บ่ได้ดอกบ่ไม่เฮ็ดไปร้อยๆคันบ่มั่นใจบ่ต้องมาดืด ฟื้นสูตรใหม่
เอาตัวดับตัวเดียวล่าง
ให้เราเก่งก่อน
เออบ่แม่นว่าสิเฮ็ดง่ายๆเด้อบ่ได้บ่ได้
เราบ่ทันเก่งอยู่
แต่ว่าล่างปล่อยหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับผมเนาะแต่ว่า
เอากระสุนไปสูตรนั่นมันน่ะ
ตายแล้วผู้ใดซื้อก่อน
พ่อเพิ่นออกครับผม6171 เน้น
เห็นแล้วสองเก้า
หาหนึ่งครับผมเนาะ
ป้ากูบ่ถึงกูไม่ได้เล่นเดียวตายแล้วผู้ใดซื้อก่อนบาปเนี่ย
เน้นหาหนึ่งครับผมพ่อครับผม
สองเก้าก็ไปเอาขึ้นให้มันแน่บ่เอาสองเก้าก็จบ
รับขึ้นบ่รับขึ้นก็
โอ้ย ผู้ค้าขายลอตเตอรี่
พะโล่งกระเดย
โอ้ย
พะโล่ง
นี่ครับ
เข้าขาย
เข้าคางร้านหรือเข้าคางให้เดี๋ยวนี้
นี่ป่ามักบองหกหนึ่งไหมป่า
ก็ให้ขายมาได้อย่างเงี้ย
ฮะ
มักบองพ่อ61
อ้าวเขาเจ้าเขียนให้เมื่อวานพี่น้องน้องหลวงเขียนให้861
เอาคือเอามาน้องหลวง
เออ
861
เออ861
คือตรงกันกับของพ่อใช่ไหมนี่
ความเอา61
ของพ่อ มันมีงานเมื่อกี้หาหนึ่งมันออกตัวเดียวหนึ่งสองใบหาหนึ่ง
61เพิ่นบ่ทันเอาบ่
เป็นได้พี่น้องทั้งพี่มันหวย
บอ
คือบ่เอา 61
มันเบอร์มันโชคมันลาบจักเทียบ่พระเจ้าเว้าแป๊บหนึ่งลืมไปพระเจ้าเขียนให้โลด
เจ้าดีดีเลยเจ้า
อันนี้ก็ย่านแต่บ่ได้ขายดิ
แม่นบอ 861เขียนให้เลย
861
แสดงว่า
61
อ๋อ
กี่เขาเลย
16บ่เอาเอามา
แต่ต้องไม่ได้ขาย
ตรงกับพ่อครับผมเนาะ
ลนมาลงน้ำยาเสถียรไว้ยางละ 3
นี่ละงวดกัน 03 ได้ใบเดียว
61มันบ่เป็นอันล่างมันเป็นบน
หากรนั่นล่ะลงไว้จังซี่ล่ะได้มากก็ลงไว้จังซี่ล่ะ
นั่น
อ๋อ
เข้าใจบ่
ถึงถึงมากก็ถึง3,000
61 61
คัน 61มันเป็นล่างมันบ่เป็นล่างนี่เป็นบน
จักแม่จักกันไหนว่าเอาสมอง
61 มันเป็นบน
เด้อ มันเป็นล่างเด้อ
นี่ครับผมเนาะ
เอานี่ 861พอดีเลยประจำนี่
ที่นั่น
861พอดีเลย
ย่างละใบ
พ่อเอาครับผมเนาะ51 61 71 ล่างครับผมเด้อ
บ่ได้ขอเด้อบ่ได้ขอเด้อพระเจ้าว่าทุกฟังแล้วแต่ละคนเจ้าเลยเขียนให้โลด
เออ บ่อยากระบุเขาบ่อยากระบุ
ได้สามตัวต้น
861
ซื่อๆเขาเว้าข่อยคันเขาเว้านี่หกนี่เขาสิรับเป็นละเป็นล่างตายเลยแล้วเขาสิมั่นใจก่อน
โอ้ยอย่าเฝ้า
ให้มั่นใจก่อนนะ
ญาติมันลืมก็เลยมาลงในน้ำยาเสถียรไว้หั่น
ยังก่อน
ดับหกคุณว่า
ยังก่อนพ่อ
หกนี่มันรับให้ตายได้ล่าง
อยู่ล่าง
โอ้ย
แต่ว่าบ่ได้มั่นใจเด้อไอ้เครียดก่อน
ดับหกล่าง มันได้มั่นใจค่ะยังไม่มั่นใจ
อืม
หกสีดำให้ตายแต่ว่าตายแล้ว 62
เบิ่งมันได้มั่นใจว่าสั่นตาย62ข่อย
62เป็นบนเด้26 มาบน
ครับผมเนาะ
โอ้ยบ่ได้ขายบ่นอ
26 มาบน
บรรยากาศครับผม
บริขายบนว่ากัน
คือบนคือล่าง
ของพ่อผมเขียนให้ครับผมของพ่อ
เจ้าว่ามันดับตาย
51 61 71ครับผมแต่ว่า ผมเห็นพ่อครับผมเนาะ ผมเห็นพ่อ ซื้อแค่หาหนึ่งครับผมสองคู่ครับผมเนาะ เขียนให้แฟนคลับทั้งช่องครับผม ของพ่อครับผมเด้อ หรือว่าเซียนไชยาครับผมเนาะ ครับผม พ่อครับผม ไชยาครับผมเนาะ นี่ครับผมก็ถือว่าเลขพ่อเขาดีครับผม พ่อว่าครับผม ลางครับผมเด้อ51ครับผม61ครับผมเนาะ71ครับผม วันที่16/6/65ครับผมเด้อ แต่ว่า ผมเห็นพอซื้อครับผมเนาะ51ครับผม แต่ว่า61มีครับผมในแผงพอเบเอาครับผมเนาะ71ก็มีครับผมพอเบเอาผมว่า พ่อน่าจะเน้นให้51ครับผมเนาะ นี่ครับผม ตามนี้ครับผมเด้อ ถ้าชอบครับผมอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ สำหรับคนที่รอเลขดับครับผมของพ่อครับผมก็ถือว่าดับดีดับดูดีครับผม ก็รอก่อนครับผมเดี๋ยวตามให้ครับผม นี่ครับแคปหน้าจอครับผม เลขดับรอก่อนนะครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม